สองตัวนี้คู่เฮฟวีเวทเลย แม่ที่ใหญ่ที่สุด ชีต้า ชีต้าเป็นสัตว์แล้วนี่ แต่ยังไม่ยอมผสมยังไม่ถึงวันผสม อย่าคูอย่าคูชีต้า ดัตมิว ชีต้า ชีต้านมยานบึ้ดเลยมีลูก3ข้อแล้วไง แล้วมันก็ รีโว รีโว แดวู นี่ตัวเมียหมดนะมีบองโก้ ที่เอาขึ้นมา ตัวผู้ตัวเดียว สี่กรงนะ คนละเลือดหมดนะครับเพราะตอนซื้อมา หลายเจ้าอ่ะ 7-8 เลือดอ่ะนำเข้าด้วยครับ ทั้ง ชีต้ายังไม่ยอมวันนี้ หางยังตกอยู่แต่จิ๋มบวมแล้ว